เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาสาธิต วิธีการแต่งกิ่งต้นสักให้ดูนะครับ พอดีมาเจอต้นสักต้นนี้นะครับปลูกไป น่าจะอายุ2ปีกว่าๆนะครับ2ปีดิ2ปี3ปีแล้วมั้งนี่ สูงขึ้นไปนู่นแล้วนะครับ 6-7 เมตรนะครับแต่เขาแตกกิ่ง อยู่ต่ำๆด้านล่างแบบนี้ ถ้าตามหลักธรรมชาติแล้วเนี่ย ไม่จำเป็นต้องแต่งกิ่งนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวเขาสลัดได้เองในธรรมชาตินะครับกิ่งเล็กๆแบบนี้ไม่ใช่กิ่งใหญ่อะไรมากมายนะครับแต่ว่า เราปลูกแล้วเนี่ยอยากจะจัดแจง แทรกแซงธรรมชาติหน่อยนิดหน่อยก็ได้นะครับไม่ได้แบบ แทรกแซงมากมายนะครับกิ่งมันมี แค่กี่ชั้นเนี่ย1 2 3 4เดี๋ยวดิลืมไปแล้ว1 2 3 4 5 5ชั้น เดี๋ยวผมจะเอาออกหมดทุกชั้นเลยนะครับ รอให้เขาไปแตกกิ่งด้านบน จริงๆอ่ะถ้าต้นสักในสวนผมนะครับก็ ผมแต่งกิ่งให้สูงกว่า ท่วมหัวผมไปสัก2เมตรนี่ก็โอเคแล้วจริงๆเขาอยากให้แต่งกันแบบ6เมตรเลยนะครับ 6-7 เมตรเลย แต่จริงๆสำหรับผมแล้วเนี่ยถ้ากิ่งไม่ได้ใหญ่มากมายก็ปล่อยตามธรรมชาตินะครับเขาสลัดกิ่งได้เองแต่ถ้ากิ่งใหญ่หน่อยแบบเท่าแขนเลยเนี่ยจำเป็นนะครับจำเป็นจะต้องเอาออก ให้สูงสัก 5-6 เมตรอย่างเขาว่านั่นแหละแต่ของผมก็คงไม่ได้แต่งกิ่งไปสูงขนาดนั้นนะครับ สูงได้สัก4เมตรนี่แหละมั้ง4เมตรก็ปล่อยแล้วถ้าต้นไหนเป็นกิ่งเล็กๆนะครับ เรื่องของการแต่งกิ่งต้นสักเนี่ย ท่านไหนที่ปลูกต้นไม้ใหม่ๆแล้วไม่เข้าใจนะครับชอบจะแต่งกิ่งแบบนี้เนี่ย แบบนี้นะครับ ถ้ากิ่งใหญ่ๆ ถ้ากิ่งมันใหญ่เนี่ยมันจะทำให้กิ่งฉีกได้นะครับ ผมขอแนะนำให้เลื่อยด้านล่างแบบนี้ก่อนนะครับ เลื่อยด้านล่างแบบนี้ก่อน <coughs> แล้วเราเลื่อยด้านบนแบบนี้นะครับ กิ่งเขาจะไม่ฉีกนะครับถ้าเราเลื่อยจากด้านบนเลยเนี่ยถ้ากิ่งเขาใหญ่กว่านี้เนี่ย รับรองนะครับฉีกแน่นอน แล้วหลายท่านเนี่ยก็ชอบนิยมแต่งกิ่งแบบนี้ อาจจะยังไม่เข้าใจ ในการแต่งกิ่งนะครับเหลือกิ่งไว้แบบนี้มีปัญหาไหม ถ้ากิ่งใหญ่ๆมีปัญหานะครับถ้ากิ่งเล็กมันก็จะแตกกิ่งเล็กๆของมันอีกตามกิ่งนี้อีก มันก็จะแตกกิ่งใหม่อีกถ้าเราตัดไว้แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีปัญหา เรื่องความชื้นเชื้อราเข้าไปทำลาย บางต้นนะครับอาจจะไม่ใช่ทุกต้นนะครับถูกน้ำฝนมันก็จะ มีแมลงกินเข้าไปมีแมงมีปลวก มีเชื้อรากินเข้าไปยันลำต้นทำให้ ลำต้นเป็นโพรงได้เนาะแต่ที่มันจะแตกแน่ๆคือมีกิ่งแตกตามนี้แหละไม่จบไม่สิ้น หลายท่านก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวแต่งกิ่งพวกข้างล่างนี้ให้ดูนะครับ กิ่งลักษณะแบบนี้ การแต่งกิ่งมันก็มีหลากหลายลักษณะนะครับ กิ่ง ถ้ากิ่งแบบนี้แตกออกมาแบบ 90 องศาแบบนี้เลย แล้วก็แต่งชิดแบบนี้นะครับ แบบนี้ลักษณะนี้ ชึบมา ด้านนี้เหมือนกัน ชึบมา โอเคแล้ว แบบนี้ก็เหมือนกันนะครับ ส่วนกิ่งใหญ่ที่ผมเลื่อยออกเมื่อกี้นี้ เราจะไม่เอาไปชิดเหมือนกิ่งแบบเมื่อกี้นะครับ กิ่งเมื่อกี้เขาแตกออกไปแบบ ทำมุมแบบ 90 องศาเนาะ แต่กิ่งแบบนี้กิ่งแบบ 45 องศานะครับ เราจะเลื่อยลักษณะนี้นะ ให้เฉียงแบบนี้เหมือนกัน และเขาจะมีลักษณะคอกิ่งอยู่ ถ้ามองจะมองเห็นเลยนะครับ เป็นปุ่ม เราจะไม่แต่ง ชิดเข้าไปแบบทรงนี้นะครับ ไม่เอาแบบนี้นะครับ แบบนี้ถือว่าแต่งชิดเกินไปแล้วก็จะทำให้ แผลเนี่ย ติดเชื้อรา แผลใหญ่เกินไปแล้วก็ลุกลาม ติดเชื้อราลุกลามทำให้ลำต้นเป็นโพรงได้ ขอให้แต่งแบบนี้นะครับ แบบที่ผมว่านี่แหละ ตัดชิดคอกิ่งไม่ใช่ชิดลำต้นนะครับ กิ่งลักษณะนี้ มือเดียวก็จะไม่ถนัดสักเท่าไหร่เนาะ ชึบมา แบบนี้นะครับ กรุณาใช้เลื่อยที่มันคมๆหน่อยนะครับ อย่างของผมก็ได้แบบนี้เลื่อยพับยี่ห้ออะไรล่ะจำยี่ห้อไม่ได้ละประมาณ300กว่าบาทนะครับ แผลเรียบเนียนแบบอย่างนี้หายง่ายนะครับ จะมองเห็นลักษณะเห็นไหมครับ คอกิ่งเขาตรงนี้ รอยเลื่อยเราจะเฉียงๆแบบนี้ ส่วนกิ่งนี้ด้านนี้ก็โอเคชิดมาได้หน่อยนึง ชึบ ไม่มีปัญหา กิ่งนี้กิ่งใหญ่หน่อย เอาเลื่อยด้านล่างก่อนนะครับ กิ่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ เฉียง 45 องศาตามคอกิ่ง อ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับต้นนี้เป็นต้นตัวอย่างเนี่ยกิ่งเขาไม่ได้มีชะลูดขึ้นไปดันยันยอดนะครับ ท่านไหนแต่งกิ่งเนี่ยผมแนะนำให้ประมาณนี้แหละอย่าเอาขึ้นไปสูงจนเกินไปนะครับเห็นบางท่านเนี่ยแต่งกิ่งต้นสักเนี่ยเอาไปยันปลายเลย คือธรรมชาติของต้นไม้มันต้องมีกิ่งนะครับมันไม่ได้มีแค่ยอดนะครับท่านจะพยายามอย่างไรก็ช่างนะครับ มันก็จะต้องแตกกิ่งของมัน มันไม่ได้มีแค่ต้นขึ้นไปแล้วก็ยอดเลยนะครับไม่ควรแต่งแบบ ชะลูดขึ้นไปยันยอดนะครับเห็นหลายท่านแต่งอย่างนั้นนอกจากจะสิ้นเปลืองพลังงานของเราแล้วเนี่ยก็ ไม่ดีต่อต้นสักด้วยนะครับว่าต้นไม้มันจะโตได้เนี่ย มันก็ย่อมจะต้องมีกิ่ง มีใบแบบนี้นะครับ เพื่อไปสังเคราะห์แสงนะครับ มีใบไปรับแสง มันถึงจะโตได้ดีนะครับ แต่ถ้าเราแต่งกิ่งสูงชะลูดขึ้นไปเลยเนี่ย มันก็ย่อมจะ ใช้พลังงานของลำต้นมันอีก ใช้พลังงานจากรากมันอีก เพื่อจะแทงกิ่งออกไปใหม่ เพื่อไปสร้างใบใหม่อีกก็เสียเวลานะครับทำให้ชะงักการเจริญเติบโต อย่างที่สวนผมเนี่ยผมจะแต่งขึ้นไปแบบอย่างเงี้ย ปีนี้เอาขึ้นไปอีกเมตรหรือ2เมตรอย่างเงี้ย ปีถัดไปเอาขึ้นไปอีกเมตรหรือ2เมตรนะครับ ก็อย่างนั้นก็ได้ ค่อยๆแต่งขึ้นไปตามขนาดลำต้นที่เขาโตขึ้นแล้วก็สูงขึ้นเนาะ ไม่แต่งทีเดียวให้ชะลูดนะครับ แต่ก็แล้วแต่ชนิดต้นไม้ด้วยเนาะ บางชนิดอยากจะแต่งให้มันชะลูดเลยก็คงได้เนาะ อย่างไอ้พวกมะฮอกกานีเนี่ยมันไม่ค่อยมีแต่กิ่งก้านสาขาตอนเล็กๆนะครับ มันก็ขึ้นไปด้านบนดังนั้นก็แต่งได้เหมือนกัน อ่ะเอากิ่งนี้ต่อ ลักษณะนี้นะครับ เอาเฉียง เลื่อยมันจะอ่อนไปนะยี่ห้อนี้ผมว่ารุ่นนี้ แต่รุ่นอื่นนะดี ชึบมา เหลือกิ่งสุดท้ายแล้ว ถ้าเราไปเลื่อยเลยไม่เลื่อยด้านล่างเนี่ยรับรองฉีกนะครับเมื่อกี้นี้ อ้าวเรียบร้อย อย่างกิ่งก้านเนี่ย ถ้าจะ ใช้มีด ตัดฟันทำเป็นไม้ฟืนก็ได้เนาะ แต่ส่วนของผมนี่ก็ปล่อยมันกลายเป็นปุ๋ยตรงนี้แหละย่อยสลายไปเพราะว่าไม้ฟืนผมเยอะแยะมากนะครับกิ่งก้านไม้เนี่ยโอ้โหเยอะแยะมาก หรือว่าจะรอให้มันแห้งก่อนค่อยมาหักไปเป็นไม้ฟืนก็ได้เนาะ อ่ะดูนะครับทีนี้เขาก็จะไม่ได้เสียเวลา หาอาหารมาเลี้ยงกิ่งพวกนี้แล้วมันอยู่ด้านล่าง ก็เดี๋ยวรับรองนะครับปีหน้าฤดูฝนมามันจะ ลำต้นจะขยายนะครับแข็งแรงขึ้นส่วนกิ่งมันก็คงจะไปแตกด้านบนตรงนู้นขึ้นไป ส่วนเราจะแต่งกิ่งหรือเปล่าถ้ามันอยู่ต่ำไปเกะกะเราก็แต่งกิ่งนะครับ แต่ถ้ามันเป็นกิ่งเล็กกิ่งไม่ได้ใหญ่มากมายก็ปล่อยตามธรรมชาติได้เดี๋ยวมันสลัดกิ่งเองนะครับ ดูต้นอะไรอีกล่ะ ต้นสักอ่ะเดี๋ยวไปดูดิต้นอื่นๆ เป็นไง เนี่ยอย่างนี้นะครับเนี่ย มะฮอกกานีต้นนี้ ไม่ได้แต่งกิ่งเลย มันชะลูดขึ้นไปเองตามธรรมชาติของเขาไม่แตกกิ่งเลยต้นนี้ดีจัง ตรงเปล่าโดยธรรมชาติ อย่างต้นนี้ต้นสักต้นนี้มาปลูกเสริมใหม่นะครับ ก็ไม่มีกิ่งเลยนะก็ปล่อยตามธรรมชาติได้เลยขึ้นไปนู่นละ ขึ้นไป 4-5 เมตรแล้วตอนนี้ เนี่ยอย่างมะฮอกกานีพอโตเข้าไปแล้วเขาก็ไม่แตกกิ่งนะ อย่างเล็กๆแบบนี้คือผมปล่อยตามธรรมชาติเลยอย่างมะฮอกกานีเนี่ย ดูดิเขามีรังมดแดงด้วย ไม่ต้องทำอะไรเขาเลย เดี๋ยวถ้ามันต้นใหญ่ไปเดี๋ยวมันสลัดกิ่งเองนะครับเนี่ยแต่อย่างเงี้ยเนี่ยต้นยางนาผมจะเอาออกเนี่ย ชุดนี้เอาเดี๋ยวจัดการก่อนต้นยางนาเดี๋ยวสาธิตให้ดูด้วย ไม้กิ่งขนาดนี้นะครับของยางนา ถ้าใช้มีด มาสับทอน ไว้ไปทำ สับขนาดศอกเนี่ยไว้ทำไม้ฟืนเนี่ยหุงหาอาหารดีมากนะครับติดไฟดี อ่ะเอาออกหน่อยแล้วกันต้นยางนาต้นนี้ เพราะว่าจะได้เดินเหินสะดวกนะครับเนี่ย แม้จริงๆเนี่ยต้นยางนาก็ ไม่ต้องเปลืองแรงแต่งกิ่งก็ได้ เขาสลัดกิ่งได้เองนะครับและกิ่งขนาดนี้ถือว่ากิ่งไม่ใหญ่เดี๋ยวก็สลัดลงเองแต่ว่า เรามันเดินเหินไม่สะดวก อ่ะเนี่ย ทีนี้เปิดออกแบบนี้เอาโล่งเลยทีนี้เดินเหินได้สะดวกใต้ต้นยางนานะครับ กิ่ง ปล่อยแบบนี้แหละ เดี๋ยวเขาก็แห้งไปเราผ่านมาเจอค่อยเก็บไปทำไม้ฟืนเนาะ อ่ะ เลื่อยตัวนี้ออกแล้วก็จัดการตัวนี้ ชึบมา เรียบร้อย นี่กิ่งเล็กๆ อุ๊ยอุ๊ย ชึบ ดูดินี่อีกกิ่งหนึ่ง ชึบเรียบร้อยนะครับ กิ่งมันก็ปล่อยนี่แหละเดี๋ยวก็ผุไป ค่อยมาเก็บทำไม้ฟืน กิ่งด้านบนผมไม่แต่งกิ่งแล้วนะครับสำหรับยางนาไซส์นี้ ปล่อยแล้วเขาจะได้ มีร่มเงาให้เราบ้างแล้วก็ อะไรล่ะ ถือว่ามันสูงแล้วท่วมหัวผมไปเยอะแล้วก็เดินเหินสะดวกแล้วก็ปล่อย เดี๋ยวอีกสักปี2ปีกิ่งพวกนี้เขาจะแห้งแล้วก็สลัดกิ่งลงเองเนาะ อ่ะต้นยางนา ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยแต่งกิ่งสักเท่าไหร่นะครับต้นไม้ ก็แต่งเล็กๆน้อยๆแบบนี้แหละ ต้นไหนพอแต่งได้ก็แต่งต้นไหนไม่สมควรแต่งก็ปล่อยตามธรรมชาตินะครับ มีต้นยางนาต้นนี้เดี๋ยว แต่งกิ่งต้นนี้นิดนึง เนี่ยเห็นไหมเวลาเราเดินเหินเข้าไป มันก็จะเกะกะเราด้วยความว่ากิ่งนี้สูงระดับ หัวไหล่ผมนะครับเนี่ย แต่กิ่งด้านบนนี้ปล่อยได้เลยตามธรรมชาติ อ่ะคลิปนี้นะครับผมมาแต่งกิ่งต้นสักให้ดูเนาะ เนี่ยดูต้นนี้นะครับเนี่ยอายุ2 ปีกว่าๆมั้ง สูงขึ้นชะลูดไปนู่น แบบนี้ก็ปล่อยตามธรรมชาติได้แล้วเรามาดูว่าเขาจะแตกกิ่งด้านล่างอีกไหมถ้าแตกกิ่งด้านล่างเราก็ค่อยมาเคลียร์ออกให้เขาอีกรอบนึงนะครับอ่ะคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ